พอเยอะเนี่ย
คือบ่ได้ไปงานแห่เที่ยวอุบล โอ้ยสุดยอดอลังการแต่ว่าปีนี้
ไป
เพียงแค่48คน
เอาบอก
เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่เหมือนเดิม ความคนเข้ามาเยือนคน ที่ตัวเขามีเงินจากหมอลำเบิง คนไม่ซื้อของเอาคนจะซื้อ
เอาลงก่อนนะเอาลงเฮ็ดจะคลิปก่อนนะ
เอาโหลดไปเฮ็ดโหลดไม่ไกลๆไม่น่า ถ่ายบรรยากาศ
ขอเชิญนักแสดงนะครับไป step ที่1ครับ เพื่อให้ผู้ใหญ่อยู่ด้านบนนะครับ และจะได้เป็นภาพที่งดงามกับทางเสียงด้วย Backstage ช่วยจัดแจงนิดนึงนะครับ แท่นหน้ากล้องเฟรมหมดไหมครับถามนักข่าวด้วยครับ เก็บหมดไหมฮะ เก็บหมดนะครับ โอเคครับ พอจัดเส้นแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ท็อปนับ1 2 3ทุกคนมองกล้องนะครับก็จะได้มีภาพสวยๆ โอเคนะครับ1 2 3และเส้นต่อไปครับทุกคนอยู่บนเวทีก่อนจะเพิ่มเติมด้วยพี่บินบรรลือฤทธิ์ครับ กุ้งสุธิราชวงศ์เทวันพี่อีทโปงลาง แม่เฟิร์น บอสโนตจากอีสานนครศรี และพี่ช้างเดชาธรสุวินิจิตครับ และเรียนเชิญต้องเต ผู้กำกับจากสัปเหร่อ บอยสิริชัย แอนอรดี นุกธนดล ปายปายออริโอ เฮียใหม่สุชาติ นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์ของวงการภาพยนตร์อีสาน เรื่องแรกอย่างเป็นทางการครับ และในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญพี่เอกชัยศรีวิชัยนะครับได้กล่าวอะไรเล็กน้อยสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนิดหนึ่งครับพี่เอกครับเป็นเกียรติให้กับทางโจนิดหนึ่งครับในฐานะน้องชายครับ
ก็ บ่มีหยังเว้าดอก ก็ขออำนวยอวยพร ให้หนัง เกิน100 ล้านเด้อบักหลาเด้อคายอ้อ
และ สุดท้ายครับขอกราบเรียนเชิญในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมครับถือได้ว่าเป็นผู้ใหญ่ของวงการและก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่พวกเราให้ความเคารพรักมาเป็นอย่างมากครับจากค่ายท็อปไลน์ครับเชิญครับ
ครับผมก็ นอกจากจะมาแสดงความยินดีกับบอสโจแล้วนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ อย่าลืมมาชมภาพยนตร์คายอ้อนะครับ เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ร้อยวันพันปีเราจะมีหนังดีๆมาให้ชมกันนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องสายมูนะครับมาหาคำตอบคายอ้อที่ ความหมายว่ายังไงนะครับ ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ อย่าลืม 17 เมษายน 17 กรกฎาคมนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ทางเมเจอร์นะครับ ขอบคุณครับ
และในช่วงนี้นะครับขอเชิญกำลังใจที่สำคัญที่สุดของหนุ่มโจสอนุชและลูกๆครับ ขอเชิญครับ เป็นกำลังใจที่สุดยอดที่สุดแล้วภาพนี้ต้องปรากฏออกสื่อ สำหรับกำลังใจที่ยอดเยี่ยมของหนุ่มโจก็คือครอบครัวและ ลูกๆทั้ง3คนนะครับที่จะสานต่อความเป็น สาวน้อยเพชรบ้านแพง และวงการหมอลำในเจเนอเรชันต่อไปครับลำเพลินลำแพน น้อง YouTube และสอนุชครับ สุดท้ายของสุดท้ายครับพี่ท็อปขอ ให้หนุ่มโจได้พูดซีนสุดท้ายตรงนี้เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับการไลฟ์สดแล้วก็เป็นไวรัลในวันพรุ่งนี้ครับ ทุกคนที่มารวมตัวอยู่ที่นี่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับโจ ทุกคนมาด้วยหัวใจที่รักน้องมาด้วยความรักของภาพยนตร์มาด้วยความรักและศรัทธาซึ่งกันและกัน โจครับอยากจะพูดอะไรกับทุกๆคนที่นี่และคนที่อยู่ข้างหลังโจทุกๆคนครับเชิญครับ
ก่อนที่ผมจะพูดนะฮะผมขอบารมีจากพี่ต้องเตก่อนครับ เจ้าของสัปเหร่อนะครับนี่อยากฟังเสียงอยากฟังคำอวยพรจากพี่ต้องเตครับ
ครับก็ ผมบ่เคยเห็นหนังอีสานเรื่องใดร่วมคนในวงการได้หลายขนาดนี้เลยครับ แล้วก็รู้สึกแบบ มันมีพลังรู้สึกว่าแบบ เข้าใจว่าแบบคนเฮ็ดหนังเมื่อยครับ ปีหนึ่งเฮ็ดเรื่องหนึ่งนี่ทุ่มเทเต็มที่เลยเพื่อสิ ให้มันออกมืออื่นมือฮื้อนี่ครับก็เลยเป็นกำลังใจให้ ผมบ่ฮู้ว่าหนังมันสิออกมาดีบ่ดีแต่ว่า ทีมงานผมว่าเต็มที่แล้วแล้วก็อยากให้พี่น้องคนอีสานหรือคนในประเทศไทยสนับสนุนหนังอีสานเรื่องนี้นำเด้อครับ อาจจะบ่เป็นหนังที่ค่ายใหญ่เฮ็ดอาจจะเป็นหนังที่คนน้อยๆร่วมโตกันแล้วมีพลังแล้วก็เฮ็ดหนังเรื่องนี้ออกมา ถึงมันบ่ดีก็ด่าครับ ถ้าดีก็ย่องบ่มีอย่างไรครับฝากสนับ